ญี่ปุ่นจะมีสตรีเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรก หลังจากเมื่อกันยายน 2568 นายอิชิบะ ชิเกรุ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น และหัวหน้าพรรคเสรีประชาธิปไตย Liberal Democratic Party หรือ LDP ประกาศว่าจะลาออกจากตำแหน่ง และต่อมาได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค LDP ซึ่งเมื่อ 4 ตุลาคม 2568 สมาชิกและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรค LDP ได้เลือกให้นางทาคาอิจิ ซานาเอะดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคคนใหม่ ซึ่งเป็นสตรีคนแรกที่ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรค LDP ใน 15 ตุลาคม 2568 จะรู้ผลกันว่านางทาคาอิจิจะได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นหรือไม่ เพราะจะมีการเรียกประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญเพื่อลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ซึ่งตามธรรมเนียมปฏิบัติของญี่ปุ่น สมาชิกรัฐสภาจะลงมติเลือกให้หัวหน้าพรรคการเมืองที่มีจำนวนสมาชิกมากที่สุดในรัฐสภาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ซึ่งปัจจุบันพรรค LDP และพรรคโคเมพรรคร่วมรัฐบาล ยังคงมีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสมาชิกเป็นสัดส่วนมากที่สุดในรัฐสภา นางทาคาอิจิ อายุ 64 ปี เคยดำรงตำแหน่งสำคัญ เช่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกิจการภายในและการสื่อสาร และรัฐมนตรีรับผิดชอบด้านความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ท่าทีจีนและไต้หวัน หลังนางทาคาอิจิ ชนะการเลือกตั้งหัวหน้าพรรค LDP และมีแนวโน้มจะเป็นนายกรัฐมนตรีสตรีคนแรกของญี่ปุ่น โดยกระทรวงการต่างประเทศจีน ออกแถลงการว่าจีนต้องการให้ญี่ปุ่นดำเนินนโยบายที่เป็นบวกและมีเหตุผลกับจีน และส่งเสริมความสัมพันธ์และผลประโยชน์ร่วมกัน ส่วนนายไล่ชิงเต๋อประธานาธิบดีไต้หวัน โพสต์ข้อความบน X แสดงความยินดีพร้อมทั้งแสดงความพร้อมที่จะกระชับความสัมพันธ์กับญี่ปุ่น เพื่อสร้างเสถียรภาพในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก
สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence